เจ็บแผลร้อนในอยากหายเร็วขึ้น คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลังจากที่เราติด Time Oral Ulcer Patch นะคะ
Premiumbeat.com.
แผลร้อนในในปากของเรานะคะ ไม่ว่าจะใครเป็นจะเด็กจะผู้ใหญ่จะวัยไหนก็ตามนะคะล้วนแต่สร้างความรำคาญให้กับทุกคนเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะฝนก็จะมีตัวช่วยที่ทำให้คุณไม่ต้องทนกับการเจ็บปากอีกต่อไป ชาดานก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ แผ่นรักษาแผลร้อนในในปากที่มีชื่อว่า TimeOralUlcerPatch นั่นเองค่ะ Time Oral Ulcer Patch นะคะ ตัวนี้เป็นแผ่นรักษาแผลร้อนในแบบไม่มีสเตียรอยด์นะคะ ดังนั้นจึงปลอดภัยต่อเด็กและก็ผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยเลยก็ว่าได้ค่ะ สามารถที่จะรักษาแผลในช่องปากของเราโดยการสมานแผลเรียกเนื้อเยื่อที่เกิดเป็นหลุมลงไปแล้วนะคะ บางคนเนี่ยเป็นแผลที่มันมีลักษณะเป็นฝ้าสีขาวๆขึ้นมาแล้ว ตัวนี้นี่แหละค่ะ จะเป็นตัวที่ช่วยเรียกเนื้อเยื่อของเราให้กลับมา เมื่อเราได้แกะซองมาเนี่ย ก็จะเป็นแผ่นฟอยล์แบบนี้เลยนะคะ 1 ซองจะมีด้วยกัน 2 แผ่น เดี๋ยวฝนจะลองแกะออกมาให้ดูค่ะ หน้าตาของเขานะคะ ก็จะเป็นแผ่นซิลิคอนค่ะ โดยตัวยาข้างในนะ ตัวนี้ ก็จะประกอบไปด้วยตัว natural calcium นะคะ ตัวฟอสฟอรัส และตัวแผ่นซิลิคอน ที่จะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะติดกับแผลแล้วก็สมานแผลของเรานั่นเองค่ะ ขั้นตอนการใช้ Time Oral Ulcer Patch ของเราก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องเตรียมมือของเราให้พร้อมก่อน นั่นก็คือการล้างมือให้สะอาดนั่นเองค่ะ น้องเขาจะมีลักษณะ 2 ด้านนะ ด้านที่หยาบนะคะ กับด้านที่เรียบ ให้เรานำด้านที่หยาบนี้นะคะ แปะเข้ากับแผลของเราในปากได้เลย ที่เรานะคะจะใช้นิ้วของเราเนี่ยกดทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ติดเข้าไปอย่างนี้นะคะ ทำแผลในปากของเราให้เปียกนะคะ เพื่อที่จะให้แผ่นของเราเนี่ยติดยึดเกาะได้ดีขึ้น นี่ติดแล้วนะคะ เห็นไหม ทิ้งไว้สักประมาณ 10-30 นาทีนะคะ แนะนำแปะก่อนทานอาหารสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ติดแล้วนะคะ งดพูดงดคุยก่อนนะคะในช่วงนี้
A few moments later.